ตอนนี้แข่งกับเวลานะครับเครื่องเนี่ยขึ้นเนี่ย
แข่งสิ
7:45 ตอนนี้ 7:18 แล้ว ยังไม่ผ่านด่านตรวจคนเลย
โอ้ย รุงรังยังเลยเนี่ยให้กูรีบมากูก็รีบมาแล้ว วันนี้เรารับบทดาราสาวดาราสาวต้องใส่แว่นใส่แมสคนจะได้จำไม่ได้ <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะไปสุราษฎร์เราจะไปสุราษฎร์ไปหาแม่นันทาแล้วมันเช้ามากพอเช้ามากเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แต่งหน้าไม่ทันเราก็มาทั้งสภาพอย่างนี้ ยังมิวายมีคนจำได้งั้นก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าโอเคหน่อยตอนแรกจะแต่งบนเครื่องเขาบอกว่าอยู่บนเครื่องห้ามถอดแมสดังนั้นเราก็มาแต่งตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวเจอแฟนคลับไงขอถ่ายรูปจำฉันได้ แต่งเลยแล้วกัน จะถ่ายเมื่อไหร่ก็บอก
ถ่ายอยู่
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราติดสติกเกอร์1แพ็ค300 บาทก่อนตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องค่อนข้างรีบนิดนึงเพราะว่าเราต้องสวยด้วยแล้วก็ดูดีด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าแต่งหน้าไปให้เสร็จภายในเร็วๆนี้นะคะอ้าวชิบหายรองพื้นอยู่ไหนวะเนี่ย เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราทารองพื้นก่อนนะคะเพราะว่า full option นิดนึงเราจะไปแบบว่าหน้าโทรมๆไม่ได้เราต้องแบบว่าสวยลงจากเครื่องเดี๋ยวแฟนคลับนั่นหรือจะแพ้แอร์นะคะเอาแต้มแต้มแต้มกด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 ไปค่ะ นี่นั่งแต่งเนี่ยดูบรรยากาศนะคะถ้าให้คุณวิทย์เนี่ยเหวี่ยงไปตอนนี้เนี่ยเราหามุมอับแต่งหน้าอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการท้าทายมากเลยนะแต่งหน้าแล้วก็กลับบ้านที่สุราษฎร์เพราะว่าอะไรเดี๋ยวคนทักว่าอ้วนใครทักว่าอ้วนตบหมดเลยนะคะแล้วคุณวิทย์ล่ะคิดว่าไงถ้าคนทักว่าอ้วน
สวยจ้ะ
หรอสวยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดศาลเจ้าแล้วก็จะบอกว่า ใครสวย <laughs> MadamPam สวยนะคะเอากดดันกดดันเอารีบรีบรีบนะเดี๋ยวเครื่องออกก่อน เห็นไหมพี่ข้างหลังเขายังจำได้เลยขนาดมานั่งแต่งหน้าอยู่ตรงนี้ <laughs> ช็อกเห็นว่าล่ะฉันต้องแต่งหน้าแล้วล่ะคุณคิดว่าไงล่ะ
รีบๆเลยจ้ะเดี๋ยวเครื่องออกแล้วเดี๋ยวตกเครื่อง
ไม่ได้ต้องสวยนิดนึงเดี๋ยวแม่บอกว่าลูกไม่สบายพาเข้าโรงพยาบาลชัยยา เราต้องสู้นะคะแต่ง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 แข่งกับเวลานิดนึงเครื่องออกก่อนไม่รอแล้วนะ <laughs> และนี่คือแปรงที่เราสามารถพกพาไปได้6ชิ้น900 บาทดินงามพระราม8นิ่มจากขนหมอยช้างแมมมอสตอนนี้เนี่ยห้องแต่งตัวของเรานี่อยู่กลางสนามบินเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวเทอร์มินอล ปัดปัดปัดไปค่ะ ปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะเพราะอะไรไปนอนเครื่องแล้วพอเสร็จปุ๊บหน้าไปสไลด์อยู่กับข้างฝานะคะเครื่องสำอางก็จะติดอยู่ข้างฝาดังนั้นแต่งเข้มได้ค่ะไม่ผิดค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะสไลด์ดั้งนิดนึงเดี๋ยวแฟนคลับคิดว่าหายใจทางเหงือก ดูสินี่อุตส่าห์มาแอบแต่งตรงนี้มีคนจำได้เยอะมากเลยนะเนี่ยมีแต่คนทักMadamPam ทำอะไรคะแต่งหน้าค่ะ
ตอนนี้แข่งกับเวลานะครับเครื่องเนี่ยขึ้นเนี่ย
แข่งสิ
7:45 ตอนนี้ 7:18 แล้ว ยังไม่ผ่านด่านตรวจคนเลย
โอ้ย รุงรังจังเลยเนี่ยให้กูรีบมากูก็รีบมาแล้วพอรีบมาเสร็จก็รีบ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 ทุกสิ่งอย่างรีบเหลือเกินเนี่ยทำไม่ทัน งานเราต้องเป็นงานเนี้ยบไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับเจอแล้วโป๊ะ เอาละค่ะด้วยศักดิ์ศรีความเป็นMadamPam เราจะไปหน้าสดไม่ได้เราจะโป๊ะไม่ได้เราจะให้ทุกคนแบบว่าดูถูกเราไม่ได้ว่าเราไม่สวยไปที่ไหนก็ต้องสะพรึงสะพรึงอย่างเดียวไม่พอต้องร้องจากด้วยว่าสวยมากแม่อะไรอย่างนี้ไงห้ามค่ะห้ามเบาค่ะแต่งไปก่อนค่ะดูอ่อนเองแต่งกลางสนามบินเมื่อกี้แอร์เดินผ่านไงแอร์ยังเพิ่งมาเลยไม่ต้องรีบหรอกสีส้มหน่อยสีส้มหน่อย
เริ่มดูเป็นมนุษย์แล้ว
เป็นผีหน้าซิดอยู่ยังมีคนจำได้อีกนะคะแฟนคลับขาทุกคนขาหลายคนก็จะถ่ายรูปกับMadamPamอีMadamPamหน้าสดMadamPamก็ให้ถ่ายค่ะไม่แคร์เลยค่ะเพราะอะไรนานๆเจอกันทีไงคุณวิทย์บอกไม่ต้องแต่งก็ได้ไปถึงสุราษฎร์แล้วค่อยว่ากันโอ้โหไปถึงสุราษฎร์แล้วค่อยว่ากันได้ไงแฟนคลับก็ไม่ได้เจอกันทุกวันนะคุณ ลุ้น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  คุยก่อนไม่รู้จะเอาอะไร เราต้องดูแบบ professional กลับบ้านแม่บอกว่าโซมโป๊ะไม่เห็นสวยเลยไม่ได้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 
อ้าวไฟดับเลย
ไปดับเลย ถึงเวลาแล้วไงเช้าแล้วจ้ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ด้วยความรวดเร็วเราต้องมีอายไลเนอร์เราจะ drop ไม่ได้ถึงเรามาแต่งที่สนามบินแต่เราก็ต้องหน้าครบต้องสวยเป๊ะสวยครบ ความหวังของทุกคนอยู่ที่MadamPam <laughs> รีบต่อไปอายไลเนอร์เสร็จแล้วอายไลเนอร์เสร็จแล้วดัดขนตาแบบมาคาร่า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  อันนี้เนี่ยเมื่อเช้าทำมาเนี่ยเราก็กวาดมานะคะไม่รู้ว่าเอาอะไรมาบ้างหรือไม่ได้เอาอะไรมาบ้าง หลักสูตรเร่งรัดค่ะคนที่มาเรียนแต่งหน้ากับMadamPamวันที่ 26 นี้เนี่ยก็จะได้ความรู้และก็เทคนิคในการแต่งหน้าด้วยความรวดเร็วแบบนี้นะคะแป๊บๆคุณก็สวยได้ภายใน 15-20 นาทีอะไรอย่างนี้ โอเคไหมถ้าใครอยากลงเรียนก็รีบลงมานะคะด่วนค่ะเพราะอะไรใกล้เต็มแล้วนะคะ แต่งหน้าแบบไม่แคร์สื่อเพราะอะไรสื่อไม่รู้จักเรานะคะแต่แฟนคลับเรารู้จักเราจำได้กันเยอะเพราะMadamPamคือของดีเมืองชยานะคะของดีต้องไม่มีตำหนิ <laughs> เราก็เลยสู้ไงสู้
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ขนตาแล้วก็ไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปทาลิปสติกบนเครื่อง
ใช่ เครื่องออก 7:45 ตอนนี้ 7:25 แล้วนะครับ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ความสวยนี่มันรอได้ซะที่ไหนล่ะรอไม่ได้ใช่ไหมใช่รอไม่ได้ ขนตาเราต้องไม่พร่อง เราต้องไม่พร่อง เรามีฟาร์มขนตา หวานหวาน หวานมากค่ะแม่ อ่ะ จัดไป วันนี้สปอนเซอร์การบินไทยเข้า ถามเข้าเพราะอะไร อ๋อ นั่งแต่งที่เคาน์เตอร์การบินไทย <laughs> วันนี้เราจะไปกับเครื่องการบินไทยนะคะ
ไทยสมาย
ไทยสมอย <laughs> สายการบินเทย ทากาวทากาวทากาวปากแก้มทาปากจบรู้เรื่อง กดดันมากเนี่ย ผัวบอกว่ารีบๆ
อีก8 นาทีบอดประตูเครื่องปิด
โอ้ยไม่ปิดหรอก นี่ใครMadamPamรอก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งระหว่างรอขนตาแห้งก็ทาปากไปเลยจ้า สีแดงแล้วกัน อ่ะละละละ แดงไปปะ
สวยแล้วจ้า
เราจะทาสี Limited Edition
เร็ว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 
กาวขนตายังไม่แห้งเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หุยรีบอ่ะ โอ้ ก็กาวไม่หมาดอย่าเพิ่งติดนะคะ มันก็จะหลุดหลุดลุยลุยอย่างนี้แหละ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปด่วนจี ไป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 ด่วนด่วนด่วน
เก็บของ และตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่า VIP มาก นั่งรถตู้
เพราะว่า
3 คนเพราะเรามาสาย
เกือบตกเครื่องแล้วกัปตันโทรมาตามเลย
เฮ้ย ตกเครื่อง กัปตันเหรอไม่ใช่แอร์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเจ้าหน้าที่โทรมาตามเลย
เหรอ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จลุล่วง ไม่ตกเครื่องอีกนะคะ
เกือบแล้วเวลาเห็นไหม
เกือบเรานั่ง VIP ไง นั่งแบบ <laughs> อย่างนี้นะคะ เราจะไม่ประมาทและเราจะไม่ช้าอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าหลายคนที่เป็นห่วงบอกว่าMadamPamจะตกเครื่องไหมไม่ตกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้
เกือบตก
เกือบตกแล้ววิ่งยกล้อมาเลย <laughs> ตอนนี้ก็ถึงท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาแม่กันนะคะ เอาละค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ